หลังเลเซอร์มาทำไมฝ้ายังขึ้น วันนี้เป็นเคสจากลูกค้านะคะ พบคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ เคสนี้เป็นฝ้าไปเลเซอร์มาเพื่อหวังผลให้ฝ้าจางหน้าใส แล้วก็ใสจริงหลังทำนะคะ แต่หลังจากนั้นฝ้ากลับมาเข้ม เพราะอะไร เพราะว่าการดูแลหลังการเลเซอร์สำคัญมากๆ หลังเลเซอร์ผิวเราจะบางไวต่อแสง สิ่งที่เราต้องทำนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยค่ะ เลี่ยงแดด เลี่ยง ยู วี ให้มากที่สุด ช่วงหลังทำ อย่างที่บอกนะคะ ผิวไวต่อแสง ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ตรงนี้ พยายามเลี่ยงแดดเลย ถ้าคุณออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ไปเที่ยวทะเล หรือว่าไปลุยละ แน่นอน ฝ้าสามารถกลับมาเข้มขึ้นได้ แต่สำหรับใครที่ผิวเซนซิทีฟนะคะ เป็นทุนเดิมอยู่ ผิวบางอยู่แล้ว ควรหลบเลี่ยงประมาณ หนึ่ง เดือนเลยอ่า ทีนี้ใครทำบ้าง ถ้าออกไปลุยกลางแจ้งแน่นอนฝ้าคุณขึ้นแน่นอนค่ะ สองนะคะ ครีมกันแดดจำเป็นมากๆที่ต้องทาทุกวัน หลังจากการเลเซอร์ไม่ใช่ว่าไม่ต้องมีอะไรคุ้มครองคุ้มกันแล้วนะ ไม่ได้เด็ดขาดต้องทาครีมกันแดด ถึงแม้เราจะอยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในออฟฟิศ ไม่ได้ออกไปไหน แต่ส่วนที่เราเจอเนี่ยเป็นแสง ยู วี รอบๆตัว เป็นแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กไอที คอมพิวเตอร์มือถือต่างๆ บางคนโดนไอร้อนจากหน้าเตา หลังทำเลเซอร์ก็อยู่บ้านเนาะ กับข้าวเราก็ต้องทำด้วย ทีนี้ไอร้อนพวกนี้ส่งผลให้อ่าหลอดเลือดต่างๆขยายตัว สิ่งที่เราทำมาเสียหมดเลย ฝ้ากลับมาเข้มได้ หลายคนไม่ทราบ และหลายคนไม่ได้ทำกับข้าวเอง แต่ต้องอุ่นอาหารด้วยไมโครเวฟ พอเปิดตู้ไมโครเวฟมันอาหารตรงเนี้ยมันร้อนจัดๆใช่ไหมคะ มีไอร้อนมากระทบผิวหน้า ก็ส่งผลได้บางทีมีคำถามว่า อ้าว ก็ไม่ได้ออกไปไหนนี่ กันแดดก็มีทาบ้างแล้วนะ อยู่แต่ในบ้าน แต่พอเราเจอละ รู้เลย เจอไอร้อนจากหน้าเตาก็ส่งผลนะคะ พยายามเลี่ยงค่ะ สาม ทำความสะอาดผิวหน้ายังจำเป็นต้องทำด้วยความอ่อนโยนและเบามือ เพราะหลังจากที่ทำเลเซอร์อย่างที่บอก เราจะมาขัดถูขัดอะไรแรงๆ หรือว่าเช็ดหน้าแรงๆ ไม่ได้นะคะ ผิวเรายังบอบบางอยู่ ก็ต้องทำความสะอาดผิวด้วยผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนปลอดภัยแล้วก็เบามือค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การดูแลสุขภาพร่างกายก็สำคัญ ก็คือในเรื่องของการดื่มน้ำ หลังทำเลเซอร์ผิวเราเนี่ยต้องการความชุ่มชื้น ก็จะต้องดื่มน้ำให้ถึงวันละ สองถึงสาม ลิตร ส่วนการรับประทานอาหารเลือกเลยอะไรที่ดีต่อผิวดีต่อสุขภาพ ต้องกิน ต้องดื่ม ต้อง ต้อง บริโภคอย่างระมัดระวังนะคะ อะไรที่ทำลายสุขภาพหรือว่าไม่ดีต่อผิวเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ และสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเคยทำเลเซอร์แล้วก็ไม่ดีหน้ายังฝ้าขึ้นอยู่ หรือมีทางเลือกอื่นไหมที่ไม่อยากทำเลเซอร์ละ แต่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเนียนใสฝ้าจางอย่างปลอดภัย วันนี้แนะนำ สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ค่ะ ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่ทำให้ผิวบางหยุดใช้หน้าไม่ดำ ตัวแรกนะคะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ จะตรงเข้าไป ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ดังนั้นฝ้ากระจุดด่างดำก็จะจางลง โดยที่ไม่กัดลอก เพราะว่ามันจะมีอัลฟาอะบูตินนะคะ ตัวนี้จะทำให้ผิวของเราค่อยๆกระจ่างใสขึ้น เม็ดสีเมลานินลดลง และยังทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น ใครที่มีปัญหาทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า ผิวแห้งกร้าน หรือว่าหน้าลอกเป็นขุย ตัวนี้จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ รูขุมขนกระชับ ผิวหน้าชุ่มชื้นขึ้น ทาครีม ทาแป้งได้ติดหน้าดีขึ้น ใครที่แพ้สารมาระคายเคือง ตัวนี้จะมีอะลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ที่ช่วยปลอบประโลมเซลล์ผิว ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ และลดอาการแสบแดงเวลาออกแดดด้วย นอกเหนือจากนั้น อ่า ริ้วรอยได้ไหม มีนะคะ ตัว Wrinkle Fill และตัวไฮยาลูรอนที่ช่วยเติมคอลลาเจนให้กับผิว เพิ่มความยืดหยุ่น ทีนี้เนี่ยผิวของเราก็จะดูมีริ้วรอยที่ตื้น ที่ ที่ตรงร่องลึกเนี่ยตื้นขึ้น แล้วผิวหน้าก็จะดูอ่อนวัยขึ้นนะคะ โดยเซรั่มใช้เช้าเย็นค่ะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จ รอบแรกให้ทาทั่วใบหน้าเลย รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ตัวที่เป็นกันแดดแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้พิเศษยังไงเป็น Physical Sunscreen มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็ยังเข้าได้ทุกสีผิวดีมากๆเลยสำหรับที่มีผิวแพ้ง่ายหรือจะต้องทาในระหว่างวันซ้ำอยู่เรื่อยๆบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ สุดท้ายการล้างหน้าที่ดี ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารที่เพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จได้ feeling หน้านุ่ม แล้วไม่มีเคมีนะคะ ด้วยสมุนสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับชุดนี้เซตนี้ในการดูแลฝ้าจาก KETHY หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY ค่ะ ขอบคุณค่ะ